สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของทางบริษัท Color Global นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องวัดสี ยี่ห้อ HunterLab รุ่น VISTA ครับ เครื่อง VISTA นั้นมีหลักการการวัดค่าสีแบบทะลุผ่าน หรือเรียกว่า Transmission ในส่วนของหลักการของเครื่องนั้น เครื่องสามารถวัดได้ถึง 2 หลักการครับ เป็นทั้ง Total Transmission และก็ Regular Transmission ครับ ตัวเครื่องถูกประกอบออกแบบมาให้มีการวัดสีที่มีความ accuracy และ precision สูง โดยมี detector ถึง 256 ตัวครับ โดยมีช่วง spectral length อยู่ที่ 400 ถึง 700 นาโนเมตรนะครับ เครื่องมีช่วง resolution ใน wavelength ของการรายงานผลน้อยกว่า 3 นาโนเมตร โดย report ผลทุกๆ 10 นาโนเมตรครับ เครื่องตัวนี้มีหลอดที่เป็นหลอดแหล่งกำเนิดแสงเป็นแบบ LED Full Spectrum ครับ ซึ่งเครื่องมีอายุหลอดการใช้งานมากกว่า 5 ปี จึงเป็นข้อดีสำหรับเครื่องตัวนี้ที่ลูกค้าจะมีการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น โดยไม่จำกัดจำนวนแฟลชครับ ในการวัด 1 ครั้ง ตัวเครื่องจะวัดถึง 4 แฟลช โดยมีการ report ผลออกมาภายใน 3 วินาทีนะครับ โดยหน้าจอมีระบบทัชสกรีนแบบ High Resolution ครับ เพื่อช่วยในการทำงานและดูค่าของผลที่วัดออกมาได้ดีขึ้น ตัวเครื่องยังประกอบไปด้วยสเกลต่างๆ ที่ใช้ในการวัดตัวอย่างที่เป็นลักษณะตัวอย่างของแข็งหรือของเหลวแบบโปร่งแสงและโปร่งใสครับ โดยตัวเครื่องสามารถกำหนดค่าแหล่งแสงได้มากกว่า 11 แหล่งแสงที่เป็นมาตรฐานโดยทั่วไป รวมถึงสามารถวัดค่า Color Scale รวมถึง Index Scale ต่างๆ ในงานที่เป็นลักษณะแอปพลิเคชันต่างๆ เช่นงานน้ำมัน งานฟิล์ม งานกระจก งานลักษณะของตัวอย่างที่เป็นแบบโปร่งแสงและโปร่งใสอื่นๆ ได้มากมายครับ เครื่องมีหน้าจอการแสดงผลแบบทัชสกรีน High Resolution ครับ เพื่อช่วยในการแสดงผลที่ดีขึ้น รวมถึงตัวเครื่องมีลักษณะของสเกลและ Index Scale ต่างๆ เพื่อช่วยในการวัดค่า ประเภทของตัวอย่างที่เครื่องสามารถวัดได้นะครับ จะมีตัวอย่างที่เป็นทั้งของแข็งและของเหลวครับ แต่ตัวอย่างต้องเป็นลักษณะที่โปร่งแสงและโปร่งใส ในตัวอย่างของตัวอย่างที่เป็นของแข็งนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น งานกระจก งานฟิล์ม งานแพคเกจจิ้ง งานถุงมือ ที่มีลักษณะโปร่งแสงหรือโปร่งใสนะครับ แต่ในส่วนที่เป็นของเหลว ยกตัวอย่างเช่น น้ำผลไม้ครับ เช่นน้ำแอปเปิลที่มีความโปร่งใส ไวน์ น้ำอัดลม แอลกอฮอล์ เบียร์ รวมถึงน้ำเปล่าครับ ตัวเครื่องสามารถเซตแหล่งแสงประดิษฐ์ได้มากกว่า 11 แหล่งแสงครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ในการช่วยเซตค่าแสงจำลองต่างๆ ให้เหมาะสมกับงานที่ลูกค้าต้องการทดสอบครับ รวมถึงสามารถเซตในส่วนของ Color Scale รวมถึง Index Scale หรือเป็นสเกลเสริมต่างๆ ผมยกตัวอย่างเช่น Scale XYZ Scale HunterLab Scale CAE LAB Star CAE LCH ครับ รวมถึงงานต่างๆ ที่ใช้ประกอบกัน เช่น APHA ADMI Haze Sable Platinum Cobalt ASTM D1500 รวมถึงสเกลอื่นๆ เพิ่มเติมมากมายครับ ที่ใช้ในงานวัดตัวอย่างแบบหลักการ Transmission ครับ ข้อดีของเครื่องนะครับ ด้วยความที่เครื่องเป็นเทคโนโลยีใหม่ เครื่องสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi รวมถึงระบบ LAN เพื่อใช้ในการ Connect เชื่อมต่อการส่งข้อมูล ผมยกตัวอย่างเช่น การปริ้นข้อมูลออกมาผ่านระบบ Wi-Fi ผ่านปรินเตอร์ได้เลย รวมถึงส่งข้อมูลเพื่อเข้าสู่ระบบโปรแกรมที่ใช้งานพร้อมกับเครื่องวัดสี VISTA เครื่องนี้ได้อีกด้วยครับ